สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่สิบสองนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็ มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆแต่ว่าหลักๆเนาะในสูตรนี้ ผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับตัวรองอาจจะเป็นบางวันเนาะพี่ๆอาจจะงงเนาะ ก็คือว่ามัดรวมสีนอยนะครับก็คือว่าเอาไปเสี่ยงโชคตั้งแต่นอยไหนก็คือตั้งแต่รอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะท่านใดชื่นชอบตัวเลขก็เอาไปเสี่ยงโชคในรอบไหน ก็ได้นะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าใครชอบตามผมผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับสูตรนี้ นะครับพี่ๆเนาะ ก็เมื่อวานนี้ของเรานะครับของเราของเรามาดูก็ถือว่ามา มาตรงรอบนะครับพี่ๆมาตรงรอบแต่ว่าในตัวเจาะนั้นมา มาแค่ในรอบเฉพาะกิจนะครับเนาะ เมื่อวานนี้นะครับ ตัววิ่งจะมากว่านะครับตัววิ่งนี้มาดีมากเลยเมื่อวานนี้ตัววิ่งนี้มาเด้งๆนะครับ ก็เฉพาะกิจนะครับเก้าสี่เจ็ดห้าหก นะครับผมของเรานะครับสี่เจ็ดนะครับเข้าตรงๆนะครับพี่ๆเข้าตรงๆเนาะใครวิ่งรุ่นที่สี่ก็มานะครับ ส่วนเก้านี่ก็ถ้าเกิดใครวิ่งบนก็มานะครับผม ส่วนรอบพิเศษสองเก้าศูนย์ แปดศูนย์นะครับถ้าเกิดใครนะครับวิ่งเก้าเนาะเอาเก้ามาประกบคู่ในตัวที่ผมเจาะให้นะครับพี่ๆก็เข้าไปที่เก้าศูนย์ตรงๆเนาะ นี่ครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นบางคลิปหรือว่าผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้พูดทุกคลิปนะครับพี่ๆถ้าเกิดใครไม่ชอบสี่เนาะสมมติว่าชอบเก้าเอาเก้าไปรูดหรือเอาไปประกบคู่เนี่ยก็เอาไปตัวเจาะผมได้เลย เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า ประมาณนี้เนาะก็เข้าเก้าศูนย์นะครับเมื่อวานนี้ ส่วนในรอบปกตินะครับศูนย์ สาม เก้ากับสี่ ห้าของเราใครวิ่งรูดที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่ ห้านะครับแต่ว่าผมไม่ได้เจาะให้นะครับมาแค่สายรูดนะครับผมเนาะ มาแค่สายรูดนะครับพี่ๆส่วนเก้านะครับใครวิ่งเก้าในรอบนี้ก็เข้าไปที่สามเก้านะครับผมในรอบปกตินะครับเด้งๆเลยสองตัวเด่นนะครับ ส่วน วี ไอ พี สองเจ็ดหนึ่งกับสามเก้านะครับของเรา สีไม่มีเนาะแต่ว่าใครวิ่งเก้านะครับเข้าไปอีกสามเก้านะครับ เนี่ยก็ชอบออกเหมือนกันนะครับพี่ๆก็ถือว่าสองตัวเด่นก็เดินดีนะครับเมื่อวานนี้แต่แค่ตัวประกบคู่ตัวเน้นตัวเจาะเราไม่มานะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม แนวทางวันนี้นะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆนะครับทั้งสี่รอบก็แล้วกันนะครับผม วันนี้ ผมให้ไปที่ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลขสี่นะครับวันนี้ตัวรูด ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งเด่นนะครับ ตัวเน้น ผมเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเนาะถ้าใครชอบก็คือตามผมได้นะครับเน้นรอบปกติ ลอง วี ไอ พี หรือใครไม่ชอบนะครับก็เอาไปเสี่ยงโชคตั้งแต่รอบเฉพาะกิจก็ได้นะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็มาสี่เจ็ดเนาะในรอบเฉพาะกิจนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับผม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับผม วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันเนาะขอให้พี่ๆมีโชคนะครับมี รับทรัพย์กันนะครับเที่ยวในวันสงกรานต์นะครับผมเนาะใครที่เสี่ยงโชคนะครับ เน้นรอบปกตินะครับผม ก็ ในตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับผมเนาะถ้าใครชอบตัวนี้ตัวเจาะก็ตามผมได้เลยนะครับ สามตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลขสองนะครับ สองหนึ่งสี่ นะครับผม สองหนึ่งห้านะครับ ประมาณนี้นะครับสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ